สวัสดีครับเพื่อนๆสายลุ้นทุกท่านนะฮะตอนนี้เราไปอยู่ที่หลุมเทรดลุ้นโชคนะครับประจำวันที่ 21 มีนาคม 2567 นะครับในรอบ 20 นาฬิกานะครับลักษณะหลุม trade ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะก็จะมีหลุมแล้วก็จะมีหมายเลขกระจายกระจายเต็มไปหมดนะฮะ และนะครับทั้งหมดจะมีอยู่ 32 หลุมนะครับแต่ละหมายเลขก็จะมีอยู่ 6 หลุมนะครับแล้วก็จะมีอีก 2 หลุมที่เป็นหลุมพิเศษนะฮะในแต่ละรอบเราก็จะแจ้งให้ทราบในรอบถัดไปเนี่ยจะมีหมายเลขอะไรบ้างนะครับวิธีการนั่นก็คือเราจะใช้นะฮะลูกปิงปองนะครับโยนเข้าไปในหลุม นะเทรดลุ้นโชคของเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับมีลุ้นครับมีลุ้นครับลูกปิงปอง นะครับไม่เข้านะครับ เข้าไปแล้วแต่กระดอนออกมานะครับ เพื่อนนะมาลุ้นอีกรอบหนึ่งดูจะเข้าไหมเรียบร้อยนะครับเพื่อนเข้าไปดูกันนะครับ นี่ฮะ คือ ตรงนี้นะครับมีกระเด็นกระดอนนะฮะมาแล้วนะครับ หมายเลขอะไรเอ่ยนะครับที่ได้ไม่เข้าลำบาก หมายเลข2เพื่อนครับนั่นก็หมายความว่าในรอบ 20 นาฬิกานะครับประจำวันที่ 21 เดือนมีนาคม 2567 ก็คือหมายเลข 2 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะในรอบถัดไปวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 22 มีนาคม 2567 นะครับในรอบ 8 โมงเช้าก็จะเป็น หมายเลขที่อยู่ในหลุมพิเศษก็จะเป็น 33 นะฮะเดี๋ยวเพื่อนไปลุ้นเอาในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม